แม้ในห้องที่เต็มไปด้วยควันแห่งความไม่แน่นอน แต่แสงสว่างแห่งความหวังก็ยังคงส่องนำทางเราได้เสมอ เมื่อเรามีความกล้าที่จะออกตามหา และวันนี้เราจะมาเปิดเผย 20 หลักการของคน 1% พวกเขามีเข็มทิศนำทาง มีแผนที่ชีวิตที่ชัดเจน และที่สำคัญที่สุด พวกเขามีหลักการที่ยึดถืออย่างเหนียวแน่น หลักการเหล่านี้ไม่ใช่ความลับดำมืด แต่เป็นเหมือนแสงสว่างที่รอให้เราค้นพบ และอยากให้ตั้งใจฟังให้ดี เพราะนี่คือกุญแจไขความสำเร็จของคน 1% ที่คุณอาจกำลังมองหาอยู่ หลักการแรกจงเขียนเรื่องราวชีวิตของคุณเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นมากำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ หยุดรอคอยโอกาสจากคนอื่น หยุดปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแสน้ำ จงเป็นผู้กำกับเขียนบท และแสดงนำในละครชีวิตของคุณเอง จงตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไร และลงมือทำให้มันเป็นจริง อย่าลังเลที่จะฉีกกฎเก่าๆ จงทิ้งความเชื่อเดิมๆที่ฉุดรั้งคุณไว้ และจงออกแบบชีวิตที่คุณต้องการ เพราะชีวิตของคุณเป็นของคุณคนเดียว หลักการที่สองจงกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เหมือนนักธนูที่กำลังเล็งเป้า หากยิงออกไปโดยไม่เล็งคุณจะไม่มีทางยิงถูกเป้าได้ ชีวิตก็เช่นกัน หากคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน แต่คน 1% ไม่ได้แค่ฝัน พวกเขาวางแผนอย่างละเอียด พวกเขากำหนดเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้และมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนจะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ เปรียบเสมือนแสงไฟที่ส่องสว่างในยามค่ำคืน หลักการที่ 3 จงสร้างตัวตนที่ใช่ คุณอยากเป็นใคร และคุณอยากให้คนจดจำคุณแบบไหน อัตลักษณ์ของคุณคือรากฐานของความสำเร็จ คน 1% ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ผลลัพธ์ แต่พวกเขามุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองด้วย ให้เป็นคนที่คู่ควรกับความสำเร็จนั้นๆ ให้ลองนึกภาพนักกีฬาโอลิมปิก พวกเขาไม่ได้แค่ฝึกฝนทักษะ แต่พวกเขาหล่อหลอมความคิด วินัยและจิตใจให้เป็นนักกีฬาแชมเปี้ยนอย่างแท้จริง พวกเขาสำเร็จ และได้แชมป์ในจิตใจ ตั้งแต่ก่อนลงแข่งแล้ว เช่นเดียวกันกับคุณ คุณต้องสร้างตัวตนที่ใช่ที่แข็งแกร่ง เพื่อที่จะยืนหยัดและประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือก หลักการที่ 4 ลงมือทำทันที อย่ามัวแต่คิดฝันหรือวางแผน เพราะความคิดที่ไม่ลงมือทำก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ถูกหว่านลงดิน มันจะไม่มีวันเติบโต เป็นต้นไม้ใหญ่ได้ คน 1% ไม่ได้แค่มีความฝัน แต่พวกเขากล้าที่จะลงมือทำ พวกเขารู้ว่าการลงมือทำนั้น แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าการยืนอยู่กับที่ จงเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ แม้จะล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะความล้มเหลวนั้นก็คือบทเรียนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ หลักการที่ 5 จงค้นหาความเชี่ยวชาญ แล้วความหลงไหลจะตามมาเอง หลายคนบอกว่าให้ตามหาสิ่งที่รัก แล้วความสำเร็จจะตามมา แต่คน 1% กลับมองต่างกัน พวกเขาเชื่อว่าความหลงไหล ไม่ได้เกิดขึ้นจากการค้นหา แต่เกิดจากการฝึกฝน เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของมัน คุณจะเริ่มสนุกกับมัน และในที่สุด ความหลงไหลก็จะบังเกิด หลักการที่ 6 กำหนดสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ชีวิตมีขึ้นมีลง เพราะบางวันคุณอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม บางวันคุณอาจรู้สึกหมดไฟ แต่คน 1% รู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึก แต่มันขึ้นอยู่กับวินัย พวกเขากำหนดสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และลงมือทำตามนั้นทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้อาจเป็นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ การทำงาน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จงกำหนดกิจวัตรประจำวันของคุณให้ดี และยึดมั่นกับมันอย่างเคร่งครัด เพราะความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หลักการที่ 7 จงมองโลกในแง่ดี แต่เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งเลวร้ายไว้ด้วย คน 1% ไม่ได้มองโลกในแง่ดีแบบเพ้อฝัน พวกเขามองโลกตามความเป็นจริง พวกเขารู้ว่าอุปสรรคและความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายอยู่เสมอ พวกเขามีแผนสำรอง พวกเขามีความยืดหยุ่น และพวกเขารู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นจงมองโลกในแง่ดี แต่จงเตรียมพร้อมรับมือกับพายุฝน ที่อาจโถมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ หลักการที่ 8 อย่าปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมคุณ ความกลัวเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ มันทำให้คุณลังเลไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าลงมือทำ แต่คน 1% รู้ดีว่าความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตา มันไม่มีอยู่จริงนอกจากในความคิดของคุณเอง ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว พวกเขาเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้ความกลัวมาเป็นนายเหนือชีวิตคุณ จงกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว และไล่ล่าความฝันของคุณ หลักการที่ 9 จงเข้าใจว่าเงินมีอยู่ทุกที่ทุกแห่ง คนส่วนใหญ่มองว่าเงินเป็นสิ่งหายาก เป็นสิ่งที่ต้องดิ้นรนไขว่คว้า แต่คน 1% นั้นกลับมองว่าเงินมีอยู่ทุกที่และเงินหาง่าย มันไหลเวียนอยู่ในทุกระบบเศรษฐกิจ รอให้เราไปคว้ามันมา สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้จักสร้างคุณค่า รู้จักแก้ปัญหาให้คนอื่น และรู้จักนำเสนอสิ่งที่คนอื่นต้องการ และเมื่อคุณสร้างคุณค่า หรือให้เข้าใจง่ายๆ คือแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ เงินก็จะไหลมาหาคุณเอง ดังนั้นจงเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเงิน ให้มองมันเป็นพลังงานที่สามารถไหลเวียนได้ และเรียนรู้วิธีที่จะดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตของคุณ เงินชอบคนที่กระตือรือร้น คนที่ชอบแก้ปัญหาให้กับคนอื่น หลักการที่ 10 จงแบ่งงานให้คนอื่นทำ คน 1% รู้ดีว่า พวกเขาไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจึงเลือกที่จะแบ่งงานหรือจ้างงานคนอื่น มอบหมายความรับผิดชอบให้กับคนอื่น เพื่อที่จะสามารถโฟกัส กับงานที่สำคัญที่สุดได้ การแบ่งงานไม่ใช่การผลักภาระ แต่เป็นการใช้ทรัพยากรบุคคลให้เกิดประโยชน์สูงสุด จงเรียนรู้ที่จะไว้ใจคนอื่น มอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถ และสร้างทีมงานที่แข็งแกร่ง เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน หลักการที่ 11 จงหยุดหมกมุ่นกับผลลัพธ์ แต่จงโฟกัสที่กระบวนการ หลายคนมักจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ จนลืมไปว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือกระบวนการ กลุ่มคนเหล่านี้รู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และมุ่งมั่นในทุกๆวัน ดังนั้นจงเพลิดเพลินไปกับการเดินทาง เรียนรู้จากความผิดพลาด และเฉลิมฉลอง ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เพราะในที่สุดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจะตามมาเอง หลักการที่ 12 จงให้คุณค่ากับงานที่คุณทำ เพราะคุณค่าของงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณได้รับ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของงาน และความตั้งใจที่คุณทุ่มเทลงไป คน 1% เขาภูมิใจในงานของตัวเอง พวกเขาให้คุณค่ากับมันและรักมัน มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดออกมาเสมอ ดังนั้นจงรักในสิ่งที่คุณทำ ทุ่มเทความสามารถอย่างเต็มที่ และสร้างผลงานที่คุณภาคภูมิใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ไม่มีใครปฏิเสธสิ่งที่คุณหลงใหล และตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด เพราะโลกนี้จ่ายเงินและผลตอบแทนให้กับผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่หลงใหล ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการ ต่อไปหลักการที่ 13 เปิดมุมมองของคุณให้กว้างไกล เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยโอกาส และความเป็นไปได้มากมาย แต่หากคุณปิดกั้นตัวเองอยู่ในกรอบเดิมๆ คุณก็จะพลาดโอกาสเหล่านั้นไป คน 1% กล้าที่จะออกจากพื้นที่สบายของตัวเอง พวกเขาแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ เรียนรู้จากผู้คน และวัฒนธรรมที่แตกต่าง ดังนั้นจงเปิดใจให้กว้าง มองโลกในมุมมองที่หลากหลาย และกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า โอกาสดีๆ อาจซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่คุณอาจได้พบและตกหลุมรักมันตลอดชีวิตก็ได้ หลักการที่ 14 จงโฟกัสที่กิจกรรมที่สร้างรายได้ เพราะเวลาและพลังงานของคุณมีจำกัด ดังนั้นคุณต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญ และโฟกัสกิจกรรมที่สร้างรายได้มากที่สุด คน 1% ไม่ได้ทำงานหนักไปกว่าคนอื่น แต่พวกเขารู้จักทำงานอย่างชาญฉลาด พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลาและพลังงาน ไปกับสิ่งที่สำคัญที่สุด และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้ได้มากที่สุด ดังนั้นจงวิเคราะห์งานของคุณ และหาว่ากิจกรรมใดที่สร้างรายได้มากที่สุด แล้วจงทุ่มเทเวลาและพลังงานของคุณ ไปกับมันอย่างเต็มที่ หลักการที่ 15 จงรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ที่เจ็บปวดก็ตาม เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนล้วนต้องการคำแนะนำเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น คน 1% ไม่กลัวที่จะรับฟังคำวิจารณ์ เพราะพวกเขามองว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ดังนั้นจงเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังก็ตาม เพราะในบางครั้งคำวิจารณ์ที่เจ็บปวดที่สุด กลับเป็นคำแนะนำที่มีค่าที่สุด หลักการที่ 16 ให้คุณแบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานเล็ก เพื่อที่จะได้ไม่มีข้อแก้ตัวในการลงมือทำ งานที่ดูยิ่งใหญ่มักทำให้เรารู้สึกท้อแท้ และไม่อยากลงมือทำ แต่คน 1% รู้วิธีจัดการกับงานใหญ่ ด้วยการแบ่งมันออกเป็นงานเล็กๆ ที่สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อคุณแบ่งงานใหญ่เป็นส่วนเล็กๆแล้ว คุณจะเห็นว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และคุณสามารถลงมือทำได้ทีละขั้นตอน จนกระทั่งสำเร็จลุล่วงได้ เป็นหลักการที่สอดคล้องกับหนังสือที่ชื่อว่ากินกบตัวนั้นสะ หลักการที่ 17 จงรักษาชื่อเสียง หรือเครดิตของคุณให้ดี ชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตและการทำงาน คน 1% รู้ดีว่าชื่อเสียงที่ดีจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสมากมาย ดังนั้นพวกเขาจึงรักษาชื่อเสียงของตัวเองอย่างดี พวกเขาซื่อสัตย์ สุจริต และมีความรับผิดชอบในทุกการกระทำ จงจำไว้ว่าการสร้างชื่อเสียงที่ดีต้องใช้เวลา มันอาจใช้เวลา 10 ปีหรือ 20 ปีในการสร้างขึ้นมา แต่มันก็สามารถพังทลายลงได้ในวันเดียว หลักการที่ 18 จงเลือกที่จะไม่จมอยู่กับความทุกข์ เพราะความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะจมอยู่กับมัน หรือจะเรียนรู้จากมัน คน 1% เลือกที่จะมองความทุกข์เป็นบทเรียนชีวิต พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า จงอย่าปล่อยให้ความทุกข์มาทำลาย หรือฉุดรั้งชีวิตคุณ จงเรียนรู้จากมัน เติบโตจากมัน และก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง ถัดไปหลักการที่ 19 จงลงทุนในตัวเองทุกครั้ง การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง คน 1% ไม่ลังเลที่จะใช้เงินและเวลาไปกับการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่ตลอด เช่นการไปสัมมนาหัวข้อที่ตัวเองสนใจ หรือการฟังคลิป YouTube แบบนี้ หรือการอ่านหนังสือพวกเขามองว่าการลงทุนในตัวเอง เป็นการลงทุนระยะยาวที่จะให้ผลตอบแทนอย่างมหาศาล มากกว่าหุ้นมากกว่าอสังหา และมากกว่าสิ่งใดๆบนโลกนี้ เพราะคุณมีคุณค่ามากที่สุด และคุ้มค่าที่จะลงทุนเสมอ หลักการที่ 20 หลักการสุดท้าย การรับผิดชอบชีวิตของคุณเอง คุณคือผู้กำหนดชีวิตของคุณเอง ดังนั้นจงอย่าโทษคนอื่น หรือสถานการณ์ใดๆสำหรับความล้มเหลวของคุณ คน 1% รับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขารู้ว่าพวกเขามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ จงเป็นเจ้าของชีวิตของคุณเอง จงตัดสินใจด้วยตัวเอง และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น การโทษคนอื่นคือการเอาอำนาจ หรือมงกุฎตัวเองทิ้งไป แต่การรับผิดชอบคือการเอาอำนาจ หรือมงกุฎตัวเองกลับคืนมา ผมขอสรุปใจความสำคัญของเนื้อหานี้ ให้เข้าใจง่ายๆอีกครั้งว่า 1. จงลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย หยุดฝันกลางวันแล้ว เริ่มลงมือทำ ทำตามแผนที่วางไว้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนในแบบของคุณเอง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือข้ออ้างใดๆมาฉุดรั้งคุณไว้ เพราะการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน จะสะสมเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด 2. สร้างคุณค่าให้ตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะ ความรู้ หรือการสร้างเครือข่าย จงลงทุนในตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มองหาความรู้ใหม่ๆ และเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เพราะคุณค่าในตัวคุณ คือสิ่งที่จะดึงดูดโอกาส และความสำเร็จเข้ามา 3. จงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% เพราะคุณคือคนเดียวที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ อย่าโทษผู้อื่นหรือสถานการณ์ แต่จงกล้าที่จะตัดสินใจ ยอมรับความผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน เพราะความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากความรับผิดชอบ และการลงมือทำของคุณเอง เนื้อหาในวิดีโอนี้ไม่ใช่แค่หลักการแต่เป็นวิธีคิด ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากผู้ชม กลายเป็นผู้กำหนดเกมชีวิต และกลับมาสวมมงกุฎอีกครั้ง มันจะปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณใฝ่ฝัน และสร้างชีวิตที่คุณเป็นผู้กำหนดเองได้อย่างแท้จริง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ชอบข้อไหน หรือกำลังทำข้อไหนอยู่ ลองคอมเมนต์สั้นๆ บอกเราด้านล่างได้เลย และสุดท้ายผมขอให้เส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณผู้ฟัง ราบรื่นและสดใสขอให้ความพยายามและความมุ่งมั่น ส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่งดงาม และขอให้พบแต่สิ่งดีๆในชีวิต มีความสุขและสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ